สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนดีกว่าชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวจ้า
น้องต้นข้าว น้องต้นข้าววันนี้มาทำอะไรที่กระทรวงศึกษาธิการครับ
วันนี้มาร้องเพลงค่ะ แล้วก็มารับรางวัลด้วย
มาร้องเพลงเหรอคะ สามารถที่จะแบบมีเรียกน้ำย่อยให้เราได้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
สัก
ร้องเพลงเหรอคะ
ใช่ค่ะ สักนิดนึง
สักนิดหนึ่งสักสิบเพลงฮะ
ใช่ค่ะ
เรา
น้องบอกเปิดคอนเสิร์ตเถอะ
ยังไงดีคะ
วันวันนี้ร้องเพลงอะไรจริงๆเพลงที่เตรียมมาเป็นเพลงอะไรคะ
เพลงลูกทุ่งค่ะ หลายบทเพลงเลย
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมฮะ ท่อนฮุกก็ได้
ใช่
น้องบอกไม่ได้เตรียมค่ะ
เพลงอะไรดีคะ ขอนึกก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะให้เวลานึกในระหว่างนี้เนี่ยคุณร้องก่อนได้เลยเราใน
ได้ครับ ให้ผมร้องเหรอฮะ เราจะปิดงานทันทีถ้าผมเริ่มร้องนะฮะ เป็นพิธีกรที่เสียงเพี้ยนสุดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะเขาถึงให้เราถึงเลือกแล้วว่าเราเป็นอาชีพพิธีกร
ถูกต้องเป็นพิธีกรดีกว่า อย่าเป็นนักร้องเลยนะครับ
ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
เพลงไหนดีฮะ
ตอนทำนา เรียกน้ำย่อยพอไหมคะแค่นี้
อ่ะแค่นี้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
อ๋อน้อยไป
น้ำย่อยยังไม่ทันออกมาเลย
อ๋อ ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
ปรบมือให้หน่อยค่
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ะ
เราตัดสินใจถูกแล้วที่เป็นแค่พิธีกรนะฮะ
ใช่ค่ะ รู้สึกเคลิบเคลิ้มขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย หนูก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานวันเด็กที่นี่นะคะ กระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็วันนี้หนูได้รับรางวัลด้วยนะคะ แต่ว่าหนูเองยังไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นรางวัลอะไร แต่ว่าครูนิวทราบแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้บอกหนู และหนูรอลุ้นทีเดียวเลยว่าเป็นรางวัลอะไร
อ่า เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมกับน้องได้เลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องข้าวฟ่างด้วยนะฮะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมกันว่าน้องเขาจะได้รับรางวัลอะไร
ถูกต้องค่ะ
เยาวชนดีเด่นหรือเปล่า หรือว่าร้องเพลง
เดี๋ยวน้องก็บอกว่าน้องมาแต่น้องไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวน้องก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะ
น้องยังไม่รู้แต่ครูรู้แล้ว ครับผม